ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว <coughs> ตกเยอะเลยตกตอนเย็นนะพี่น้อง นี่ตอนเย็น เพราะว่าผมมาทำงานที่เทศบาลแล้ว เมื่อตอนเที่ยงก็ตกไปทีนึงแล้วนะพี่น้องแต่ไม่เยอะ ตกไม่มาก ตอนนี้ตก ตอนเย็น ตอนเย็นผมมาทำงานแล้ว ผมมาอยู่ที่เทศบาลแล้ว ตกมากแล้วฟ้าร้องด้วยนะพี่น้องโอ้ยอึ่ง ออกอะพี่น้องอึ่งออกอะ อยากได้แบบนี้มานานแล้วนะคนทำเกษตร คนทำเกษตรนี่อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้จริงๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหตกอย่างนี้นะ สะใจคนทำเกษตรนะ อย่างน้อยๆมีน้ำรดต้นไม้แล้วนะ เราไม่ต้องรดต้นไม้ไปนานเลยอะ นานเลยน้ำชุ่มเลยพี่น้องเอ้ยน้ำนี่ชุ่มเลยชุ่มฉ่ำจริงๆเลย